PhuphaChannel สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ภูผาจะแกล้งแม่ด้วยมาม่าเกาหลีแบบเผ็ดนะครับดูดีว่าจะเป็นยังไง
ขอดูมาม่าหน่อย
นี่ครับ
ขอดูซองมาม่าหน่อย
นี่ครับซองมาม่าแบบอ้าปากเลยครับที่จริงผมผมซื้อมาแค่ห่อตัง
เดี๋ยว เอาดูขอดูขอดูขอดูซองซองอีกที
นี่ครับ
อือน่าจะเผ็ดเนาะมาทำเสร็จแล้วใช่ไหม
ระเบิดครับใช่ครับ
โอ้ยนี่เลยเครื่องนี่เหรอ
ใช่ครับ
อื
ไปเรียกแม่ครับ
ม โอเค
แม่ปะ
โอเค
แม่จ๋าครับมากินมาม่าได้แล้วครับ
อืมบูบาทำมาม่าให้แม่เหรอ
ใช่ครับ
อืมแม่ปวดหัวจังเลยอ่ะ มาม่าไม่เผ็ดใช่ไหม
อืม มาม่าไม่เผ็ด
แน่ใจนะ
แน่ใจลองชิมดู
อืม อืมง่วงนอนอยู่เลยอ่ะ
ก็กินก่อนหนูค่อยนอน
เหรอ
ใช่
ไม่เผ็ดแน่นะ
ลองชิมดู
ไม่เผ็ดแน่นะ
ไม่เผ็ดแต่หนูไม่กินแล้วหนูจะกิน
อืม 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 อ้าวเผ็ด โอ้เผ็ดมากเลยอ่ะบูบาแกล้งแม่เหรอ โอ้ย ขอกินน้ำหน่อยได้ไหม
ไม่ได้
โอ้เผ็ดมากเลยอ่ะแม่ขอกินน้ำหน่อยได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้
อืมแม่ไม่กินได้ไหมอ่ะมาม่าเนี่ยเผ็ดมากเลยอ่ะ
กินได้กินให้หมดเลย
ไม่กินได้ไหม
ไม่ได้ ต้องกินให้หมดเลย
จริงเหรอโอ
จริง้
เผ็ดมากเลย อืม อืม มาม่าอะไรเนี่ยทำไมมันเผ็ดจังเลย
เดี๋ยวหาโชว์ให้ดู
โอ้เผ็ดมากเลยมาม่าอะไรเนี่ย นี่ไง โอ้ อันนี้มันเผ็ดเผ็ดเป็นระเบิดเลยอ่ะ โอ้ ไงกินไม่ไหวหรอก
กินไหว
โอ้หากินไหมล่ะ อืม อืม แม่กินน้ำได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้
อืม ผมหาแป้งแม่นี่นะ
ค่ะ
อืมเผ็ด อืม
เป็นมาม่าเกาหลีแบบเผ็ด
หายปวดหัวเลยอ่ะ
เนี่ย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 มีระเบิดด้วย
อืม
ไอ้บนหัวเหรอ
หายปวดหัวเลยอ่ะนี่มันยาแก้ปวดหัวหรือเปล่า
ใช่ มาม่าเกาหลี
อืม
สมองมันทั่วไปทั่วไปทั่วไป มันก็ไม่ปวดนะ
เผ็ด
ยับ สำหรับคลิปนี้ผมแกล้งแม่สนุกมากเลยครับสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้ผมด้วยนะครับครั้งแรกผมจะมาทำอะไรอีกต่อไปนะครับ บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
โอ้ เวลากินน้ำหน่อย
ไม่ได้